ไปเซเว่นกัน <laughs> นี่
แล้วสาขาเราที่สั่งลงไว้ เราสั่งไว้ให้ลงที่สาขานี้
อ่าฮะ
เพราะว่าเขาสามารถสั่งให้ลงสาขาใกล้บ้านได้
ใช
จ่ริงๆให้สั่งส่งที่บ้านก็ได้นะ แต่เราไม่สั่งเสียตังค์เพิ่ม
อ่ะจริงเหรอ
<laughs> จริง
เอาเสียตังค่าส่งที่บ้านเสียตังค่าส่งเพิ่ม
ใช่ก็ต้องมีพนักงานไปส่งให้อะถ้ารับที่ร้านก็ฟรี
อ๋ออ่ะป่าไปรับของกันดีกว่า
เราไปเอาของกันดีกว่า
เย้
ดีมันไม่เต็มลังไงเขาเลยพับมา
อ๋อ
<laughs> มันไม่เกะกะที่ไง
สองลังนี่กี่ห่อเนี่ย
เนี่ยเขามีชื่ออยู่นี่ก็เขามีชื่อบอกอยู่ลูกค้ากิติศักดิ์บุญธรรม
อ
แต่นู้นืก็ชื่อของอะไรของตัวเองชนรถบุญธรรมแหม
ม ใช่
อันนี้ที่พนักงานไม่ถามนี่ลูกค้าประจำ <laughs> อยู่กันเดียวจำพี่ได้
เราจะไปกลับไปเปิดที่ไหนดีเนี่ย
เปิดไหนที่บ้านหรือเปิดตรงไหนอ่ะ
ที่บ้านแล้วเนาะ
ที่บ้านแล้วกันก่อน
อ่ะไป กลับบ้านกันดีกว่า
กลับบ้านกันดีกว่า มาเรามาสรุปผลประกอบการของเรากั
เย
นเย้
้
ผลประกอบการของ2รังที่เราหิ้วมาจากเซเว่น
สองลัง18ห่อ
18 แพ็คเฮ้ยไม่ใช่
<laughs> สองลัง
6 แพ็ค
อืม
ลังละ3แพ็คใส่มาให้ดูอลังการไปเฉยไม่มีอะไร
เขาให้สั่งได้เท่านี้จริง
ถูกคนละ3ก็เราพลาด เรารู้จัก2เว็บแต่เราดันสั่งเว็บเดียว
ๆใช
เราสั่งที่อ่อนไลน์เราไม่ได้สั่งที่24 ช็อป
เออ 24ช็อปใช่ไหม
ใช่ใช่เขา24ช็อปหรือ24ช็อปไม่รู้
เออ
นั่นแหละอ่านไม่ได้เป็น
อ่านไม่ถูกเหมือนกัน
เราไม่ได้เป็นสมาชิกข้างนั้นไง
อืมใช่
เราก็นึกว่า ID เดียวอ่ะเขาให้ได้แค่3ใช่ไหมล่ะ
ใช
แล้วก็เหมือนเราก็2คนคนละ3เราไม่รู้ว่าเอ้ยถ้าเกิดเป็นอีกเว็บหนึ่งเขาก็ถือว่า
่ อืม
ID นี้ยังไม่ได้ใช้ไง
ใช่
ก็เลยได้โอ้โหพลาดไปเลยได้มาแค่6แพ็ค
ค่ะ ใช่ กว่าจะรู้ตัวเขาก็หมดแล้ว
มันก็หมดแล้วแหละแหมหลับไปแล้วไงเราสั่งตอนกลางคืนเลยเขาเรียกอะไรนะข้ามเที่ยงคืนมาเราก็เฝ้ารอเลย
อืม อืมใช
พอ่เริ่มสั่งได้เพื่อนบอกเอ้ยสั่งได้แล้วตอนประมาณตีหนึ่งกว่าเราก็สั่งเสร็จแล้วก็นอนมาตื่นตอนเช้าเราก็ยังไม่รู้เลยพอมาตอนประมาณเที่ยงบ่ายๆรู้อุ้ยก็สั่งซ้ำมันได้จากอีกเว็บหนึ่ง
อืม ตอนแรกพี่หมึกจะสั่งแค่3แพ็คด้วย
ใช่
แล้วหนูบอกว่าเฮ้ยหนูก็สั่งด้วยดิจะสั่งทำไมแค่สามแพ็ค
ก็เห็นว่าหลับไปแล้วเกรงใจไงเรียกอาเลยเลย6แพ็ค
ดึกๆก็จะเบลอๆหน่อยนะดีว่าตื่นขึ้นมาพอดี
ใช่ ไม่งั้นนะโอ้โหมี3แพ็คแย่เลย
มาเรามาดูผลประกอบการกัน
มาดูผลประกอบการ ก็จะได้อามา
เราได้อะไรมาบ้าง
ได้วิบวับมา6ใบยังไม่บอกว่าได้อะไรบ้างนี่
นี หกใบ่นี้นะคะ
ครับแล้วก็ได้การ์ดเอ็นมา30แบบ
นี่
ไปซ้ำอยู่นี่ นี่ ไม่ได้หายไปไหนนะ
ซ้ำเยอะมากจริงๆนะ
นี่บางตัวนี่ซ้ำไปแบบนี่เห็นว่า 5-6 ใบเลยเยอะ
เออ จะบอกว่าซ้ำเยอะจริงๆอ่ะเป็นปึกใหญ่ๆเลยอะดูดิ
ใช่เนี่ยเห็นป่ะดูดิซ้ำๆๆๆกันไม่เป็นไรเก็บไว้แลกเพื่อนได้
เออ คนอื่นซ้ำเหมือนเราไหม
ก็คงเหมือนกันนั่นแหละ
อืม
ก็เห็นมีคนที่ก็แบบว่ารวบรวมอยู่ตอนนี้เห็นก็บอกการ์ดเอ็นเนี่ยเขาเพิ่งเห็นได้แค่36แบบเอง ออกเหมือนออกมาที่แบบเขาเห็นมีคนแบบมาโพสต์กันแล้วนะ
อือหือ
บางคนอาจจะได้ครบแล้วแต่ไม่ยอมโพสต์ก็ได้อันนั้นอ่ะอันนั้นไม่รู้นะ
เออ แล้วจริงๆแล้วมีกี่แบบ
ก็
การ์ดอะ
การ์ดจริงๆแล้วก็นี่เขาบอกไว้ตรงนี้ว่ามีทั้งหมด109แบบบวก
109แบบบวกบวกเดียว
บวกเดียวใช่ไหมอ๋อบวกบวก่
ใช นี่มันก็มีการ์ด
ธรรมดานี่คือ58แบบ
58แบบ
แล้วก็มีการ์ด VPU 12แบบ
อือหือ
แล้วก็การ์ดอะไรนะการ์ด R 22แบบแล้วก็ SR 15แบบ
อ่าฮะ
แล้วก็มี อันนี้เราไม่ต้องรู้จักก็ได้เพราะเรายังไม่มีโอกาสเจอ
SSR
ปล่อยผ่านปล่อยผ่าน
รถนี้เราจะมีวาสนาได้แตะต้องมันบ้างไหม
ใช่คราวที่แล้วเราก็ไม่เจอมันเลย
ใช่
นี่ผ่านไปแล้วดูด้วยความเสียดายโอ้นี่การ์ด BPU ก็ยังไม่มีใครเจอเลยเหมือนกันนะ
อืม จริงเหรอ
ใช่
มันเป็นแบบไหนอะ VPU
มันก็จะการ์ดอย่างนี้เท่ากันใช่ปะล่ะแต่ก็จะเป็นเนี่ยรูปเหมือนรูปในภาพอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วก็ย่อเล็กๆแล้วก็1
อ่ะฮะ
2 3 4 5 อย่างเนี้ยเรียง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 มาเหมือนเป็นคู่มือเลย
อ๋อ เป็นหลายๆรูปหลายๆภาพ หลายๆการ์ดหลายๆใบมารวมอยู่ในใบเดียว
ใช่ใช่ก็เหมือนเนี่ย
อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ก็เหมือนอย่างเงี้ยเป็นภาพนี้ปุ๊บแล้วก็ย่อมันเป็นอยู่ในการ์ดใบเดียวก็เลยเป็นรูปเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ อ๋อ อืมอืม
มี12แบบยังไม่เห็นเลยซักใบหนึ่ง
อืม ยังไม่มีใครเห็นด้วย
ถูกก็ไม่เราใช้คำนี้ไม่ได้นะเผื่อบางคนก็อาจจะได้แต่เขาไม่บอกใครไงเขาเก็บ เขาอาจจะ
เอาเพื่อเราละกัน
เพื่อเรา
เพื่อเรายังไม่มีใครได้
ถ้าเพื่อเรานี่ยังไม่มีเลยแล้วก็ไอ้ที่เรารู้จักในพงในเฟซในกลุ่มเนี่ยก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน
เออ อือหือ
ไม่แน่เราพูดไปถึงบางคนบอกเฮ้ยเขาครบแล้วนะแต่แบบว่าเขาไม่ชอบโชว์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> แล้วก็ว่านไป
รู้เรื่อง
รู้เรื่องนี่
โชว์บ้างก็ได้นะเราอยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้าง
โชว์บ้างก็ได้ ใช่เดี๋ยวรอตอนท้ายก็ได้ยังไม่ต้องรีบ
นะ อือหือ
นี่เพิ่งเริ่มต้นเองคนบางคนยังไม่ได้ตั้งเยอะ
เริ่มต้นก็แลดูหายากแล้วนะ
ก็ยังไม่ถึงเวลาขายจริงๆอ่ะ
อ๋อ
ก็คือเขาขายนู่นน่ะสิ้นเดือนแต่ว่าไอ้ที่ว่าในเซเว่นที่มีก่อนที่มีคนโพสต์โชว์กันนู่นนี่นั่นอ่ะ
อือหือ
อันนั้นอ่ะเซเว่นเขามาโปรโมทร้านเซเว่นวันเดอร์
อ
ก็เลยเฉพาะมีเฉพาะร้านที่เป็นเซเว่นวันเดอร์ก็จะมีโอเดนย่าไปวางขาย
ืม อ๋อ
ซึ่งแต่ละจังหวัดก็แล้วแต่สาขาที่เขากำหนดเราก็ไม่ค่อยรู้เรามีที่ไหนบ้าง
อืมอืม
อย่างจังหวัดเราเนี่ยนู่น100 กว่าโล อยู่สาขาหนองพับ
อืม
เราว่าจะไปมันก็
หัวหินหนองพลับนู่นน่ะนู่นน่ะขึ้นไปจากหัวหินไปอีกหลายสิบโล
ไม่ ใช่อยู่ในเมืองหัวหินเนี่ยนะขึ้นเขาอีกนู่นหนองพลับ่อ่ะไกลเลย
อืม ใช จะไปก็เกรงใจค่าน้ำมันเหลือเกิน
โอ้โหช่วงนี้น้ำมันถูกวิ่งได้
อ่ะ
อ่ะ
ไปเรามาดูของเราดีกว่า
40 บาท ใช่นี่เราได้โกคูมา5ใบเลยเฮ้ย6นี่แหมืนับยังไง5นี
อ ม อือหือ่
โอ้โหร่างเดียวกันหมดเลยนี่เขาเรียกร่างสามมั้งเนี่ยถ้าจำไม่ผิด
อ๋อ
ผมยาวผมยาวนี่
นี่คือเป็นการ์ดเอ็นนะคะ
ใช่เป็นการ์ดเองทั้งหมดเลย
อ่าฮะ
แต่ชอบรูปนี้รวมกันเหมือนรวมญาติ
เออ สวยนะ
นี่โอ้โหนี่อีวิลบูนี่บูร่างโหดร้ายมาก
อืม
สุดยอด บูได้5 ตัว
นี่ก็จะเป็น blue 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 เราได้มาแล้ว5ตัว
ใช่
อันนี้ก็จะเป็น
นี่
blue กับอะไรเนี่ย
บูกับบู
blue กับ blue
บูดีบูดีกับบูบูไม่ดี
<laughs> อันนี้ก็จะเป็น
พวกแก๊งอะไรนะไคโอชินพวกเทพเจ้า เยกแรกนี่ทั้ง
นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นเซลล์
เซลกระทั้งไอ้เซลกับโกฮังนี่แหมงงยศนี่อันนี้พวกหุ่นยนต์16อันนี้มนุษย์ดัดแปลง17
อ่าฮะ
อันนี้ โกแทง
18 อ่ะ
18ยังไม่เจอเลย
หรอ
โอ้โหนี่เขาเรียกตัวโปรดของใครหลายคนเหมือนกัน
อือหือ
ตอนปลาหมึกเป็นวัยรุ่นปลาหมึกก็ชอบอยู่นะหุ่น18 รู้สึกว่า
เออดังอยู่นะ 18 อ่ะ
ด่างรู้สึกว่าเจ๋งอ่ะ
ใช่
โอ้แบบ
เก่งมากเวอร์
เก่งคือมันดูเป็นละครตัวผู้หญิงที่เก่งเพราะเหมือนตอนนั้นมันน่าจะยังไม่มีนะ
อืม
เมื่อก่อนก็จะมีตัวไอ้นี่ไงที่อะไรนะพออะจามแล้วก็จะเปลี่ยนสีผมแล้วเปลี่ยนคนอะเปลี่ยนบุคลิกอะรันจิว่าไม่รู้จำชื่อไม่ได้ละ
จำชื่อไม่ได้
มาแป๊บเดียวเป็นโจรปล้นอะไรนะโจรปล้นธนาคาร
นี่
นี่
ในเรื่องอะไรอ่ะ
ขนาดกันบอลไง
อ๋อเหรอ
ก็ตัวนั้นจะสวยเหมือนเป็นเอกตัวสวยอะไรอย่างเงี้ยนีเซล
นี่ค่ะ นี่ เราได้มาทั้งหมดกี่แบบแล้วนะ
30แบบ
นี่นะคะวูบวู
นี่เดี๋ยวมาลุ้นเอ็นของเราดีกว่าเอ้ยไม่ใช่เอ็นเอ็นเราดูไปแล้ว
บ เย่ ใช่
นี่เรามาดูวิบวับของเรา
วิบวับวิบวับ
นี่ใบแรก R Prism
นี่ อันนี้เบอร์อะไรวะ
มองไม่เห็นอย่าถาม
เดี๋ยวกันอยู่นิ่งๆนะ192ป่ะ น่าจะประมาณนั้นแหละ
จะถามเขาอยากรู้มองไม่เห็นอ๋อ192แล้วมั้ง
เออ มันก็ตัวใหญ่อยู
นี่ ใบ่นี้ดีนะเนี่ยเราได้2ใบ
อันนี้เป็นวิบวับลายปริซึมนะคะ
ใช่เราซื้อ6แพ็คเราก็ได้มาเขาเรียกอะไรนะได้มา6ใบเหมือนกันได้แพ็คละใบ นี่
ได้แพ็คละใบ
ปึ๊บนี่รูปนี้เราก็ชอบนี่อันนี้เป็นลายไข่ปลา
ใช่ ก็เป็นเบอร์นี่1717194ป่ะ
นะ ไม่
174
174 174โอ้โหมองก็จะไม่ค่อยเห็นแก่พอกันนี่
213อันนี้มันเป็นสีทองอะขอบทองอะชัดเจนแจ่มแจ๋ว
ใช่ใช่แต่ยังเป็น R นะเพราะว่าขอบข้างในเป็นสีเขียวนี่เป็น R
อือฮึ
นี่
อันนี้ก็ยังเป็น R อยู่ใช่ไหมอัน่นี้ก็เป็นลายไข่ปลานะคะ
ใช นี่ใบนี้ของเราว้าวได้สีทองมาแล้ว
อ๋อ โชคดีมากได้ SR มา1 ใบนะคะ
1ใบ บุญยังพอมี จริงๆถ้าให้ดีเป็น SNR ก็น่าจะเข้าท่านะเพราะว่าเรายังไม่เคยเปิดเจอ
รอบที่แล้วเราก็ได้ SR กี่ใบนะ
SR 1 2 3 4ได้อยู่ไม่กี่ใบหรอกเนี่ย
เออจริง
อ่ะนะได้อยู่แค่นั้นแหละ 4-5 ใบถึงบอกก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ
จริง อืม
มีครั้งแรกใน1แล้วก็นั่นอีก1 2 3ได้ไม่กี่ใบหรอก
โอ้
จำไม่ได้แล้วน้อยมาก
รอบที่แล้วก็ไม่ครบเนาะ
โถลองเอาครบ N ยังไม่ครบเลย N เนี่ยบอกเลยนะใบสุดท้ายเนี่ยไม่เคยเปิดเจอเองเลย
อืม
ยังไม่เคยเปิดเจอแบบว่า คือที่จำได้เพราะมันเป็นรูปทรงที่ว่ามันเป็นแนวนอนด้วยไม่เคยเปิดได้เลยแล้วถามว่าจะครบได้ยังไงอะ
อืมอืม N ก็ยังขาดอีก3ใบ
คือ ใช่ N เงื่อนไขอีก3ใบ
ส่วนการ์ด R S R S S R นี่ไม่ต้องพูดถึง
โอ้ไม่ต้องพูดถึงขาดเยอะ N ยังไม่ครบเลยปล่อยไว้นั่นแหละเดี๋ยวเราก็เอาไปต่อกันนี่เขาออกเบอร์เรียงต่อชุดที่แล้วเลยนะ
อืม อ๋อฮะ
เขาถึงเรียก 28.5 ละมั้ง
อ๋อ
เพราะว่าเลขมันต่อกันไงมันไม่เหมือนไม่ได้เป็น part ใหม่
รอบที่แล้วจบที่เลขอะไร part ที่28ใช่ไหมล่ะ
120 126 125ป่ะไม่รู้ น่าจะ125มั้ง
อืมอืม
จำไม่ได้เหมือนกัน
ใครจำได้บอกเราด้วยเมนบอกเราด้วยนะคะ
ใช่ใช่บอกไว้ด้วยเราก็จำไม่ได้ละนี่
อือฮึ
ได้แค่นี้แหละ
อือฮึ
ชีวิตไม่มีอะไรมาก
ผลประกอบการของเราก็มีตามนี้นะคะ
ใช่ที่เหลือก็ซ้ำ
อือฮึ
แล้วเก็บไว้ที่ซ้ำอ่ะ
ซ้ำปึกใหญ่มากอ่ะเขาบอกว่าซ้ำเยอะจริง
ก็ดูดิเราเพิ่งมี30แบบ
ๆเออ
นี่ก็ซ้ำมีไม่ถึง30แบบด้วย
อืม
เพราะบางใบมีใบเดียวเองนะนี่ใบนี้ก็มีใบเดียว
ใช่ อืม
มีตั้งหลายตัวที่มีใบเดียว
ใช่
ไปละเดี๋ยวเราไปหากันต่อ
อือหือ
โอ้แต่ตอนไปหากันต่อเราต้องไปเตรียมเงินด้วยนะ
ใช
เพราะเดี๋ยวพอสิ้นเดือนที่บอกโอลิงยาเขาจะวางตามเซเว่นที่เราไปเดินหาเนี่ย
่ อ่าฮะ อ่าฮะ
เราก็ได้ข่าวมาว่าอนิเมะเขาก็จะออกสมุดสะสมสติกเกอร์จักรวาลหุ่นยนต์
เซนไต
ชวนการเซนไตในอดีตอะไรอย่างเงี้ยโอ้แหมแก๊งเราเลยรุ่นเราเลยนะด
ใช่ไหม อืม ใชู
สมัยเด็กก็ต้องเอ๊ะหรือจะไม่เก็บหรือจะเก็บอะไรอย่างเงี้ย
่ ปั๊มเงินยังไงดี
ถูกก็มากับกล่องขนมเลยนะโดเรมอนใช่ไหมสมัยก่อน
อืม
โหช็อกก็เลยนะช็อกโกบอลใช่ป่ะเรียกไม่ถูกละ
ใช่ใช่ช็อกโกบอลไหม
ใช่ช็อกโกบอลแหละ
น่าจะประมาณนั้นเนาะ
ก็มันเป็นลูกกลมๆช็อกโกแลตเขาเรียกช็อกโกบอลนั่นแหละ
เออโดเรมอนที่แต่ก่อนก็จะเป็นดราก้อนบอลใช่ไหมโดเรมอนดราก้อนบอลปะ
โดเรมอนนี่ดราก้อนบอล มีป่าวะก็มีนะ
เออจำไม่ได้เออช่างมันเถอะ
โอ้ยมันออกเยอะแยะออกเยอะเยอะหมดใช่ไหม
มันจะแต่ว่ามันจะเป็นสติกเกอร์ไงจำได้มีอะไรนะเซนเซย่า
เซนเซยามี
ปะเซนเซย่าเซเลอร์มูน
เทเลมูนไม่แน่ใจ
มะ เออไม่เออช่างมันเถอะ
ไม่ได้เก็บช่างเมื่อผ่านไปแล้ว
ช่างมันเถอะมันนานมากแล้วหลายปีหลายสิบปีแล้ว
แต่ของใหม่จากวาหุ่นยนต์นี่เห็นในเพจมาโอ้เขาทำสวยมาก
หรอเห็นแล้วใช่ไหม
แต่งั้นต้องเห็นแล้วเห็นรูปตัวอย่างนะไม่ได้เห็นของจริง
อืมอืมอืมแล้วเขาจะวางขายตามไหนอะ
ก็เขายังไม่ได้บอกว่าเขาจะขายอะไรยังไงแต่ว่าเขาแค่จะได้แต่ว่าเขาเตรียมงานไปเรียบร้อยแล้ว
จะออกใช่ไหม
ใช่เขาออกเพราะตอนนี้มันยังมีเวลาอยู่เขาออกสิ้นเดือนไง
เก็บตังค์รอ
เขาเก็บตังค์รอไปก่อน
ทุกคนเก็บตังค์รอกันนะคะ
โอ้โหเก็บตังค์รอนึกไม่ออกเลยนะก็ต้องซื้ออันนี้ก็ต้องเอาโอ้ยหันไม่ถูกค่ะ
ไป ไปปั๊มเงินกันดีกว่า
ไปปั๊มก่อนดีกว่าเพราะงั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ป้ามึงด้วยนะครับ
ครับ
แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย